สิบ มีนาคม ท้องถิ่น งานท้องถิ่นจังหวัดสุรินทร์ครับ
คลินิกเกษตรเคลื่อนที่เข้ามา อย่างที่ผมมาว่า เดือนนี้ <coughs> ก็เรียนเชิญนะครับ
ว่าที่ร้อยตรีสุพีพัฒน์จอมพนิช
ของพระองค์ท่านหรือที่เกี่ยวกับสถาบัน ในการออกหน่วยเคลื่อนที่สาธิราชสยามมกุฎราชกุมาร ในคลินิกนั้นเราก็
ได้นะคะที่จะรับรางวัลในประเภท
การกำหนดกฎระเบียบข้อบังคับเพื่อร่วมกันบริหารจัด
นำโดยท่านรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุพรรณบุรีเราก็จึงมาเปิดคลินิกเกษตรชานุ ตามพระราชานุเคราะห์นั้น
สุพรรณบุรีและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพอย่างสูงครับ ในการเตรียมการครั้งนี้ได้รับความร่วมมือ
มอบมาเป็นพิธีและนอกนั้นเป็นด้วยนะครับก็มีอะไรนะครับ
ทางที่รับคนเหนือคมอาวุธใด อีกทั้งของที่ว่ามีมาสี่พันฟองไหมฮะ
การกำหนดกฎระเบียบข้อบังคับเพื่อร่วมกันบริหารจัด
ท่านเกษตรกรที่รับพันธุ์ปลา พันธุ์ปลานะครับ ปลาพันธุ์กับพันธุ์ปลา